พอเพียง นี่ก็ชื่อของฉันเอง ความหมายดีด้วยนะ พ่อตั้งชื่อนี้เพราะพ่อชอบแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง และพ่อบอกว่า พ่อและชุมชนแถวนี้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ทำให้เราพออยู่ พอกิน ซึ่งหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีความพอเพียงกับตัวเอง ชุมชนของฉันไม่ใหญ่มากนัก แต่ฉันก็มีความสุขกับธรรมชาติที่สวยงามและแสนจะสดชื่น ผู้คนในชุมชนของฉันต่างก็มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำใจ ทุกคนต่างก็มีความสุขกับวิถีชีวิตอย่างพอเพียง พ่อของฉันประกอบอาชีพเกษตรกรรม พ่อมักจะใช้เวลาว่างในการเลี้ยงไก่ และปลูกผักสวนครัว ซึ่งก็ทำให้พ่อมีรายได้เพิ่มจากการขายผักอีกด้วย พ่อมักจะสอนให้ฉันรู้จักประหยัดอดออม และพ่อก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับฉันเสมอมา พ่อมักจะบอกเสมอว่า เวลาที่พ่อทำงานเหนื่อย และบางครั้งที่รู้สึกท้อแท้ แต่พอพ่อนึกถึงในหลวงของเรา พ่อก็หายเหนื่อย และมีกำลังใจที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้
สวัสดีจ้า วันนี้หนูเก็บผักได้เยอะเลยเอามาให้ป้าทำอะไรกิน
สำหรับฉันแล้วเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำแต่สิ่งดีๆให้กับแผ่นดิน และประชาชนชาวไทยของพระองค์ และฉันก็ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นลูกที่ดีของพ่อ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ตั้งใจเรียน ร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์กับเพื่อนๆ และโรงเรียน มีโอกาสก็ไม่รอช้าที่จะช่วยเหลือสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้หัวใจฉันมีแต่ความสุข ที่ได้คิดว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พระองค์หายเหนื่อยบ้าง และนี่ก็เป็นตัวอย่างสิ่งเล็กๆ ที่ฉันได้ทำ ข้าพเจ้าดีใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกของพ่อ ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพื่อเป็นการตอบแทนพระองค์ท่าน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พอเพีย
พอพอเพียงพอเพียงรอเขาด้วย
ง
พอเพียงอยู่นี่นี่เอง
ใช่พวกเขาตามหากันทั่วเลย
พอเพียงแง่อย่างอยู่เนี่ย
เรากำลังรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณขององค์พ่อหลวงของเรา ที่ทำให้พวกเราอยู่ได้อย่างมีความสุขทุกวันนี้ อร่อยเนาะ
ภาพพ่อยิ้มภาพพ่อหัวเราะภาพพ่อเล่นดนตรี ภาพพ่อย่ำโคลนภาพพ่อตรากตรำในทุกพื้นที่ ภาพพ่อก้มลงไปจับมือ เด็กน้อยกราบสวัสดีภาพเหล่านี้ประทับใจเราไม่เคยเลือนหาย ภาพพ่อทำงานกลางแดดรำเหงื่อไหลเต็มหน้า ภาพคนชราที่พ่อโน้มตัวเพื่อไปรับไหว้ ภาพพ่อเป็นลูกที่กตัญญู ภาพความรักอีกมากมายที่ยังคงเรียงร้อยในดวงใจเราทุกคน จึงเป็นบทเพลงของพ่อ ที่เรารวมกันร้องต่อ ต่อความดีและความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลายต่อความห่วงใยของพ่อ ที่ทุ่มเทให้เราร่มเย็นสุขสบาย จึงร้องเพลงนี้ถวายแทนใจจากเรา ภาพของรองเท้าที่พ่อนั้นซ่อมแล้วซ่อมอีกภาพหลอดยาสีฟันที่พ่อบีบรีดใช้จนหมด ภาพของชีวิตที่เพียงพอ จากพ่อที่เราได้พบไม่อาจลบออกไปจากใจของเราได้เลยจึงเป็นบทเพลงของพ่อ ที่เรารวมกันร้องต่อ ต่อความดีและความรักที่ไม่เคยเสื่อมคลาย ต่อความห่วงใยของพ่อ ที่ทุ่มเทให้เราร่มเย็นสุขสบาย จึงร้องเพลงนี้ถวายแทนใจจากเรา